พี่น้องมื้อนี้ปะกะต้าหน่อยหอยศอกอีกแล้วเด้อพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ด มื้อนี้อากาศดีพี่น้องบ่หนาวปานใด แดด ไปพี่น้องไปหาเห็ดนำกันได้อจ้า พอแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ จะดอกงามๆ อืม อืม หม่องเดียวเลยเด้อพี่น้องพี่ พุ่นนะพี่น้องแมนเบิดพุ่น พุ่น นี่ล่ะสิเก็บ พี่น้องแม่ไอดาสิเปิดให้เบิ่งพี่ แม่นเบิดพี่น้องนี่ นี่ เออ นี่ โอ้ยหลายมื้อนี้ แต่ดอกงามๆพี่น้อง พี่ งามงาม พี่ นี่แม่นเบิดโอ้ยหญ้าเลย ของหญ้าพี่น้อง ยมเอาสิ อืม งามคักพี่น้อง เออนี่ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิได้หลายคัก ปอปอปลาบักใหญ่เลยนี่ อืมมื้อนี้เห็ดงามแฮง อืม อยู่ห่างๆห่างดอกใหญ่พี่น้อง อ่อนซ่อนพุ่นน่ะ พี่ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ป้าหมองนี้ พุ่นน่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่มาเลิงเคิงๆเลยมื้อนี้ ว้ายพี่น้องเอ้ยมาเก็บน้ำกันเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่เฮ็ดอันนี้ นี่ดาแกงแล้วบัดนี้สิไปหมกบัดนี้ คันได้หลายสิไปเฮ็ดแหนม คือเพิ่นว่าเฮ็ดแหนมก็แซ่บพะนะ แหนมเห็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะอ่อน อือ หัวหลุด งามมื้อนี้ มื้อนั้น มากับไอ้ดากับพ่อน่ะมันดอก บ่ทันใหญ่ บัดนี้มันใหญ่แล้วพี่น้อง สองมื้อ พี่แม่นเบิดพี่น้องพุ่นพุ่น พี่ โอ้ยพี่น้องอ่อนซ้อนตรงนี้ พี่ ดูนะ เฮ้ยเก็บเก็บพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้คือสิเก็บม่วนคัก ดอกก็งาม อืมพี่น้อง อืม เด็ดออกเลยพี่น้อง ตัดขา ตัดง่ายๆพี่น้องเด็ดออกเด็ดออกเลย อืม โอ้ยนี่หางงาม เพียอีกพี่น้องมองติล่ะ โอ้ยสะอ่อนหลาย นี่อีก พี่แมนเบิดพี่น้องพี่ มื้อนี้อากาศดี แดดออก นี่อีกนะ โอ้ยงามงามงามเห็ด โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย อันนี้กำลังขึ้นน้อยๆน้อยๆก็แซ่บๆดีพี่น้อง นี่อีกนุ่มนึง พี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเก็บน้ำกันเด้อจ้ามีแต่ดอกงามๆมื้อนี้หลายซ้ำ เป็นปีแรกที่แม่ไอดาเห็นเห็ดอันนี้ออกหลายค่ะพี่น้องประเทศเช็กเนี่ย ประเทศอื่นเพิ่นมีทุกปี ปีบ้านอันนี้สิบ่เคยเห็นจักเที่ยนะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเนี่ย แล้วก็แซ่บพร้อมพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ เป็นหยังบางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดดำมันบ่ได้เป็นสีดำคือว่า <laughs> แม่ดาได้เอิ้นเห็ดขาเหลือง ได้อยู่ผู้เดียวของดอกง่ายคัก เกิดเกิด ห่างๆดอกใหญ่ใหญ่ งามคักเนาะพี่น้อง ดอกนี่ พุ่นน่ะ กรอบดีคัก นั่นคือ นี่ แล้วก็รูไปเก็บน้ำเขาพุ่นแหละ
อืม จ้ะ มันยังบ่เห็น
บ่เห็นดอกยาย
มันยังบ่เห็น
อืมแต่เฮายังบ่เห็นเลย แต่มันออกแล้วมันออกติดกันเนาะ ดอกง่ายๆงามๆขึ้นนะ ข้าวเดี๋ยวเด็กเก็บเต็มกระตาละ อู้ งามคัก
มากกว่านั้นได้บ่
<laughs>
ที่โจรเขา
โอ้ยกองนี่ไอ้กอนี่ยาย เอาเอาเป็นกอเลย อึ๊บ มันเป็นกออีหลีเด้
อยู่จั่งซั้นอยู่แล้ว
อืมปุ่นน่ะ
ตามนี้มันก็สูง
กอหนึ่งท่านไหนเบิดอยู่พี่
ตามนี้อย่างนี้ดอก
หานี่เดี๋ยวค่อยพ่อมองแล้ว มองได้ที่มันเกิดบ่ที่น่ะดอกใหญ่ๆยาย
แม่น
แต่มันทีๆกันมันสิดอกน้อย
แต่มันก็คือใบไม้คักเนาะผู้ใดสิเห็นมันก็เหยียบมันมุนอุ้ยปุ้ยเด้
อืม นี่แหละ กันเห็นแล้วก็สิคอยหาแล้วบัดนี้
โอ้ย มันก็เป็นคนเพียง
แน่นี่ งามคักวะ
อืม
เฮ้ย สวยงาม
ขา
ยายข่อยเต็มกระตายาย งามงามดอก
เฮ็ดจั่งใดคือจั่งเป็นคักคัก
เก็บแล้วเนาะ <laughs> พ่อกลุ่มเดียวเต็มกระตา อืมสุดยอดเลยนะคะ เอาทำไมยายเอา อุ้ยเนาะ
เอาได้เฮ็ดอันนี้ก็ดีแล้วล่ะ
โอ้ยมันงามดิเนี่ย มันยังสดอยู่ดีเนาะ
อืม
กลับบ้านแล้วพี่น้องได้เต็มกระตา <laughs> มื้อนี้ได้หลายพี่น้อง จะไปหมกใส่ไข่มื้อนี้เมื่อวานเอาไปแกงกินแซ่บๆได้หลายมื้อนี้พี่น้องมีแต่ดอกงามๆใกล้ถนนแล้วเสียงรถวุ่นวันวุ่นวันจักว่าหมู่อยู่ไส โอ้ยสะอ่อนเห็ดพี่น้องเอ้ยหอดบ้านแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อย มื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้ สิไปลวก เก็บไว้พี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อน